ย้อนบ่เป็นหยังซุ่มนั่นเดี๋ยวเบิ่งข่อยว่าซั่นเดี๋ยวว่าข่อยบ่เอื้อนตัว
พี่ย้อน
มันมื้อน่ะ
เอาย้อนพุ่นพุ่นแล้วเนี่ยเต็มอยู่ ว้ายพี่น้อง
มา
เห็ดปวกเห็ดปวก
บอกเพิ่นหนี
นี่พี่น้องนี่พี่น้องพี่น้อง เออ สั่นตัวข่อยยังว่าข่อยบ่มีเวลาสิท้าย คันจังซี่ล่ะพี่น้องกันมาพอเห็ด เห็ดเผิงพี่น้องละดอกงามงาม อุ้ยเห็ดเผิง อันนี้แกงแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดดินขาวพี่น้องเป็น เต็มที่เต็มแดนมั้งเนี่ย โอ้ย เห็ดดินขาวเห็ดดินขาวพี่น้องเห็ดดินขาวจังได๋จะมาออกคักออกเนี่ยแต่บางเนี่ย ดอกงามคักบางเนี่ยพี่น้อง ล่ะ ดอกแข็งแข็งอยู่
เพิ่นก็ได้หลายหลาย
ถึงสิแม่งอีหยังจอกระซัง นี่เห็นบ่ ดอกงามพร้อมโอ้ยจะเป็นดอกงามมึงเนี่ย ดอกเดี๋ยวสิเข้าป่าแล้วพี่น้องนี่ห้วย เข้าป่าเห็ดพุ่นป่าเห็ดพี่น้อง น้ำอ้อม ป่าอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง อันนี้ป่าชุมชนเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดในป่าชุมชนเพิ่น ป่าเขาป่าพี่น้อง เห็ดดินขาวพี่น้องเป็น เต็มที่เต็มแดนมั้งเนี่ย โอ้ย เห็ดดินขาวเห็ดดินขาวพี่น้องเห็ดดินขาวจังได๋จะมาออกคักออกเนี่ยแต่บางเนี่ย ว่าสิได้ล่นกระตาซะบ่มื่นสิมีกระตาใส่บ่พี่น้อง บางแน่มันดอกงามดอกใหญ่แต่พี่น้อง ดอกแข็งพร้อมเลยนี่
ผู้เพิ่นเก็บมาหันเล่นผู้เพิ่นหันเป็นน้ำก็
บ่เอาเฉยเนาะเล่าเนาะ
เราเรียกเอาแต่ให้ไข่ยังว่า
อืม นี่พี่น้อง นี่ป้าดอกบักไง เห็ดขาวดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง ดอกงามค่ะบางนี้พี่น้อง ล่ะ ดอกแข็งแข็งอยู่
เพิ่นก็ได้หลายหลาย
ถึงสิแม่งอีหยังจอกระซัง
พูดเลยเฮาก็ย่างสะพาน
เพิ่นได้เป็นปลาแต่แล้วเพิ่นได้ได้หลาย
ไปพูดเลยแม่มาย้อนโค้งไปทาง
เออ ไม่ไรค่ะ
จอดรถน่ะ
ตาใหญ่ๆติ่มป้าดที่โท โพดโพเนาะเห็ดละโงกก็มี
อืมได้เห็นเราโง่กันนี่
มาจากคนเนาะ
มาผู้เดียว
นี่พี่น้องเด็กเต็มกระตา
ขี่มอไซค์ผมมา
โทษโทษโทษ
แม่กินของง่ายแล้วบ่แม่มา
เพิ่นได้เต็มกระตา มีทุกเห็ดเห็ดละโงก เห็ดดินเห็ดแดงพี่น้องเต็มกระตา กระตาใหญ่ๆ อ๋อคนไปหลาย อืมแม่นอยู่ คนไปหลายแล้วบ่ไปแล้วก็มาผู้เดียวแล้วเราก็ได้เต็มกระตาพี่น้อง แต่สะอ่อนเฮ็ดอีหยังมาหลายคักหลายโพดแท้ เฮ็ดดินเฮ็ดแดงเกิดพี่น้อง อันนี้ก็มาของเก่าเพิ่น แต่ว่าก็ คือสิบ่เบิดดอกตี หลายปัน แต่เก่าเฮ็ดแดงนี่ถ้ามันเกิดนี่มันจะเกิดเป็นหมู่เลยเด้พี่น้อง มันสิอยู่เป็นหมู่เลย เพิ่นก็สิพ่อเป็นหมู่แล้วเพิ่นจังได้เต็มกระตาเนาะ ไปพ่ออยู่เป็นหมู่เป็นหมู่สิไหมพี่น้อง แดงจึงคืง มันสิอยู่มันสิเกิดเป็นหมู่ เฮ็ดแดง นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ดอกงามพร้อมโอ้ยจะเป็นดอกงามมึงเนี่ย ดอกงามงามพี่น้องเฮ็ดแดง นี่ เพิ่นก็บ่เห็นทุกดอกดอกว่าเนาะ ดอกงามพี่น้อง เบิ่งน้ำริมน้ำกันพี่น้อง เป็นตะออกดีแท้น้ำจังสิ ริมห้วยริมหนอง นี่อิหยังบุ ว่ามันเฮ็ดกิน ตายเบียร์ นี่แม่น้อยหลายหลาย เนี่ย เห็ดหนางัวพี่น้องเห็ดหนางัวเดี๋ยวเป็นหนึ่งเด้อ จ้าใส่ดอกงามงามหน่อยใส่ละนี่ นี่ จ้า
สูงงามค่ะ
ดอกงามพร้อมนี่ใบตองปกอยู่นี่ นี่ เห็ดหนางัวเอาไปหนึ่งแล้วก็ตำแก้วมักนาว แซ่บพี่น้อง
ตำแจ่วบักนาวจุ
แซ่บคักขนาดพี่ ดอกงามงามหน่อยพี่แล้วเนี่ย หน่อยเบิ่งไงล่ะ ขาวอากลากอยู่พี่น้อง เห็ดหนางัว ปาดเบิ่งเนี่ยหน่อย โอ้ยจะมาหลายเถอะ หลายโพดหลายโพดเถอะพี่น้อง เห็ดเผิงพี่น้องละดอกงามงาม โอ้ยเห็ดเผิง อันนี้แกงแสบเด้อพี่น้อง แกงแบบแสบเลยเด้นี่ เห็ดเผิงออกอยู่เป็นแปลน ใส่ เห็ดนาแหล่ปะนะโอ
แม่นเบิดได้แม่ดีเด้ แม่นเบิดเด้
้ยกำลังเกิดพี่น้อง
แม่นเบิดเด้
กำลังเกิดใส่ดอกไงมันดอกใด โอ้ยดอก นาแหล่ดอกงามงามพี่น้องมือในกระตาเพิ่น นี่แต่เห็ดแดง เต็มกระตาโอ้ย อีกมือสองมือเนาะ มืออื่น มืออื่นได้มาอีกพี่น้องออกคักปานนี่ แมน แมนมืออื่นต้องมือนี่ค่าบุญพี่น้อง นี่ เห็ดเพิงอันนี้ก็เสีย เห็ดแดงพี่น้อง ดอกงามงาม ดอกสวยๆ พี่น้องเห็ดบักอือ ป้าดพวกนี้ เหลืองเต็มป่าอยู่พี่น้อง เห็ดบักอือ เห็ดบักอือเห็ดมันปู เกิดหลายคัก เมื่อนี้คนก็หลายหลายพี่น้อง คนหลายเห็ดก็หลาย เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง นี่กัน นี่ เห็ดเบี้ย ของเขี้ยสิล่ม เป็นตะออกดีดีเห็ดก็ได้ มันซุ่มพี่น้อง มันซุ่ม แต่ว่าคนก็มาเก็บเนาะ ก็สิออกนี่แหละแต่ว่าคนก็เก็บไปก่อน แต่ห้อยก็เจ้าเคลียร์เห็ด เห็ดแต่เบียร์ถิ่มพี่น้อง แต่เบียร์ดอกบักไง เกิดน้ำโพ่น
นี่แม่ยายดีมากมาเก็บนี่ยายดี
ใส่
นี่ยายดีมาเก็บนี่เร็วๆเก็บเอา นี่ยายดี
เห็ดปวกย้อน
ยายดีแล้วพวกนี้เห็นหมอมันหักแล้ว
ใส่เจ้าคือบ่เก็บ
นั่นเก็บเอานั่นชุ่มยังไงนี่มันนี่ไรจูมันนี่
เก็บพุ่นนี่ โอ้ยจุ่มมันพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
ใช้เงิน
นี่ เบิ่งเนี่ยย้วนย้วนเบิ่งเนี่ยย้วน
ว่ามี
ย้วนเจ้าเอาเสียมกันนะย้วนก่อยสิเก็บ
นี่ยายด้วนนี่
เอาเอา
ย้วนเจ้าโซกโซก
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูสิงับ
อืม
แม่ย้วนละ
พี่ย้วนหลังเนี่ย
แม่ย้วนว่าเป็นหยังที่ซุ่มนั่นเดี๋ยวเบิ่งข่อยว่าสันแต่ว่าข่อยบ่เอื้อตัวนั่นมันน่ะ
พี่ย้วน เอาย้วนพุ่นพุ่นแล้วเนี่ยเต็มอยู่ ว้ายพี่น้อง
มาก
เห็ดปวกเห็ดปวก
บอกคนนี้ บอกบอกคนนี้
ทุกข่อยเห็นเบิดและดิหมองนี้บ้างสิ
นับไปแล้ว
พี่น้องเห็ดปวก
เอา
มืออื่นมากเลยบ่เห็นเลยเห็น
วาสนาเนาะ อันนี้แม่นบ่บ่แม่น
บอก จะเอาไว้จ้ะ
เขานั่นลูกลูกลูก
โอ้ยบ่เห็นเนาะ
ใส่ละพี่น้อง ตาข่อยก็บ่เห็นหง
นั่นนั่นนั่นดอกนึงเดี๋ยวหนูสิงัดให้เด้อนั่นเด้อสองดอกนั่นเด้อ
ใส่ เอามางัด
เดี๋ยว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 
โอ้ยแล้วบังเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บังเนี่ยพี่พี่เต็มเลยจ้ะ พี่พี่ย้อนยังงัดมาพี่นี่ พี่ย้อนดอกนึงย้อน
นี่ดอกนึงเด้อนี่เด้อ
งัดให้แน่น จ้ะนี่นี่ย้อนงัดให้แน่น
มือเดียวไปสู้
นี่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 
มือเดียวไปสู้นี่สิ
พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวก ใส่ละย้อน
นั่นละ นั่นดอกนึงมือคอยดูไปเด้อ
โอ้ ใส่ทางใดมึงในพี่นั่น
รอเชื่อ นั่นละ รอเชื่อ เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อนี่เด้อเอาเด้อเอาเด้อ
โอ้ยเจ้าคือคนเจ้าคือคนบ่อันนี้ว่าย้วน
คนบ่หยัง
คนบ่เลิกมันขาด
บ่
จ้ะ
เด้อเด้อ
โอ้ยตายตาย
นี่ยุ่งเด้อยุ่งยุ่ง
ย้อนเอาเจ้าก้นอีกกันนะย้อนนี่นี่
นี่เด้อดอกนึงเด้อนี่เด้อ
โอ้ยย้อนมาดอกงามค่ะติ
มันสิได้มาดึกถึงกับป้านะเลยโทรมาหา
ตายตายตาย พี่น้องย้วนย้วน ย้วนเอาไหมย้วน ซักให้แน่ย้วนซักให้แน่พี่พี่
ค่ะ
นี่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 
เอา เด้อดอกนึงเด้อ
เด้ เอาเอาน้อยเจ้าเฝ้าเอาเลยคอยแต่บักลายแล้วโอ้ยย้วนมันก็เอาบ่ได้เอาเอาอีกแก้บาทกันหน่อยย้วน
เฮ้ยจะเป็นหยังจังสิเอาบ่ได้อยู่นี่
นั่น นั่น
นี่ มันพอใหญ่เฮียนเจ้านี่สิว่าเป็นตามาง่ายเลย
เอา
เขานั่นเลย
มาถ่ายยังเขาน้ำบ่ให้กินน้ำดอกบอกเพิ่นว่า
เจ้าไปเก็บหยังคุณพี่แล้วสั่นกะกะพี่ พี่ พี่
โอ้ยมันสิอันนี้เอาย้วนย้วน
พี่ลี
เอาเจ้าเจ้าซักเลยเนี่ย
เอาเอาหนูจะเอาให้เร็ว
เอาเจ้าก็บ่เอาอยู่
เอาให้เจ้า
โอ้ยละบังนี่ละบังนี่พี่น้อง
ใส่ขึ้นบ่นี่นี่นี่ดอก
ตายแล้วพี่น้องตายแล้วโอ้ยขอเวลาเก็บจะเข้ากันเด้อพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เออ สั่นตัวข่อยยังว่าข่อยบ่มีเวลาสิท้าย คันจังซี่ล่ะพี่น้องกันมาพอเฮ็ดกับบ่โอ้ยย้อนเจ้าคือว่าซักให้แน่นี่ นี่พี่แม่แม่นเบิดปุ่นปุ่นนี่ยวดโอ้ยพี่แม่พี่เออมึงเนี่ยยวดนี่นี่ โอ้ย
มันมีหลายเลย
หักเบิดละยวนเลยเจ้า เศร้าหินละไป เจ้าคือตาดีแท้น้อยสุข่อยคือกลายไปแบบ
ไปไปไปแบบสบายใจเฉยเลย
จมให้เจ้าอยู่ว่าเจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่
จากลาก
ใส่ เอาก้นเถอะแม่ โอ้ยน้อยมึงแน่น้อย น้อยน้อยแล้วมึงเนี่ยพี่
ถึงงานไทย
พี่แม่น
เอาดีเอาให้ดี
ป้า พี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึง เนี่ยมึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเจ้าคือจังงัดบ่ปันใดบ่น้อยมันเจ้าขึ้นบ่ได้
บ่ได้บ่โอ้โอ้โอ้ หุ่นแม่นเบิด
โอ้ยน้อยเบิ่งนี่เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่งนี่ สั้นสังหลัง
นี่ช่วงนึงมันติดขา
พี่น้องพี่น้อง
เอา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 นี่ก่อน
เอาเลยได้เจ้าเอาไปใส่กระต่ายเจ้ารถเอาน้อยเจ้าไปเอาเถอะแม่
เอาหน่อยเอา เก็บให้ดี
โอ้ยเก็บรถเจ้าเก็บเอารถ เจ้าเก็บเอาหน่อยเจ้าเก็บเอา เออ
จะไปแบ่งกัน
มีแต่อยากพ่อผู้หนึ่ง เอาเลยเอาเลย
มันตื่นมากเลยพี่หมูใหญ่นี่แล้วดิ
มือมือนี่เฮาสิเก็บเบิดมือก็บ่เบิดเด้นี่ยวน
เขาบอกเขา
โอ้ยเจ้าเอาใส่กระตา บางนี้พี่น้องเห็ดหมูเดียว เห็ดปวกมาพอเห็ดปวกหมูหนึ่งพี่น้องเอ้ย กำลังดอกหน่อยๆได้เต็มกระตาบางนี้ บางนี้ เต็มกระตาเลยพี่น้อง
เกียร์เกียร์เนี่ย
เอ้าเจ้าได้บ่ละน้อยเจ้าพ่อได้กินบ่ละน้อย
ได้ผู้ละปนซ้ำกัน
ได้
นี่
ได้ผู้ละปนซ้ำกัน
ซ้ำนี่นู้นก็พ่อแล้วมันไม่ยาก มันหลายอยู่ดอก
เราจะปนเฮา
หมูใหญ่เติบเด่นเนาะ
ใหญ่เติบ มึงนี่
อันนี้ดอกที่ว่ามันเป็นน้อย
บ่ได้นี่เราเฮาจะสิได้น้ำกลนดิน
มันน่า
มันได้อยู่พุ่น
มันน่า มันน่าจะเป็นดอกซ้ำนี้เบิดเนาะ
ก็ฟังแต่ว่าไปได้อยู่หันว่าหันเขา
ดอกซ้ำนี้เบิดแล้ว
นี่พี่น้อง
มีของยายหลีก็มีแต่ดอกงาม
กระตาจ้ะ งามตัวมูกลให้เนาะ
อืม
อันเจ้าของใส่แท้กลับขึ้นมาเอามีดนั่นบ่มีแต่ซุ่มหักมีแต่ซุ่มเหยียบไว้
มันบ่คือเสียมนี่นี่
ซุ่มซุ่มเหยียบไว้แม่
มืออื่นเอาเสียมเด้อมืออื่น
ย่อน
มันจะไงได้
เสียงบ่เอิดเสียงหลาย
เสียมหน่อย
เอาอัน กลัวสิบ่เพราะว่าเจ้าของเงินฟ้าวแม่บ่จักแนวบ่จักมีดที่จริงมีดมีอยู่ โอ้ยพี่น้อง แต่อ่อนซ่อน
ข่อยคือซ้ำแล้วนะ
มาอยู่เลยช่วงนี้คนหลายเนาะ ไงดีตั้มตั้มปลาหิมปลาสนข้างๆได้เห็ดปวก
ข่อยมาข่อยเอาแบนออกมาจากตู้เย็นแล้วข่อยว่าสิกินข่อยบ่ทันได้กินข่อยได้เมื่อย
บ่ มึงไงพี่น้อง เมื่อยแห้งแล้วได้เฮ็ดหลายแล้วพี่น้องไป
เมียบ่เย็น
เมื่อบานี่มันเมื่อย
ข่อยเห็นบ่เมียได้ข่อยซื่อๆปะ
นิ้วเข่าพี่น้อง คนสิได้หลายอยู่ดอกมือนี่เนาะ มันกำลังออกไปกลับแล้วพี่น้อง
แต่ยังว่าผู้ใดไปไสก็ได้มื้อ
ไม่เตะ
กลับแล้วได้คนละเต็มกระตา